เชียงใหม่ในวันฝนตกนะคะวันนี้ดูข่าวว่าฮ่องกงอ่ะเขาโดนฝนดำไอเราก็คิดถึงฮ่องกงมากๆเลยแล้วเชียงใหม่วันเนี้ยก็ฝนตกอีกเปิ้ลก็เลยชวนพี่ฮาร์ดออกมากินข้าวเป็นร้านอาหารเช้าสไตล์ฮ่องกงนะคะชื่อร้านเขาชื่อว่าชางกี่ชื่อกี่กี่นี่ฟังดูก็รู้เลยใช่ไหมคะว่าเป็นเป็ดเป็นห่านแบบสไตล์ฮ่องกงเลยร้านเนี้ยค่ะเขาอยู่ตรงประตูสวนดอกเชียงใหม่นะเปิ้ลมาขายของที่ถนนคนเดินบ่อยๆแล้วก็ผ่านไปผ่านมาไม่ได้ลองสักทีวันนี้ก็เลยตัดสินใจเข้ามาลองเพราะว่าคิดถึงฮ่องกงนั่นแหละพอเข้ามานะคะเปิ้ลก็เห็นเส้นบะหมี่เขาเป็นเส้นเล็กๆอะเหมือนที่ฮ่องกงเลยอะก็เลยลองสั่งมาเป็นบะหมี่แห้งเกี๊ยวกุ้งทุกคนคะกุ้งรสชาติดีมากคือเกี๊ยวกุ้งนี้เหมือนที่ฮ่องกงเลยให้เนื้อกุ้งเป็นตัวๆเลยอะดีมากๆเลยแล้วชื่อก็เป็นชางกี่แล้วก็เลยให้พี่ฮาร์ดลองสั่งมาเป็นข้าวหน้าเป็ดนะคะอุ๊ยเป็ดย่างทำได้ดีน้ำราดอะไม่ได้หวานจนเกินไปนะเข้ากันกับข้าวแบบกลมกล่อมมากเลยส่วนตัวเนี้ยที่เห็นอยู่เป็นต้มเลือดหมูนะคะอันเนี้ยเขาก็มีความเป็นไทยๆเนาะคือรสชาติอะดีไม่มีกลิ่นคาวของเครื่องในเลยทุกคนเอามากินกับข้าวหน้าเป็ดที่เป็นสไตล์ฮ่องกงอะเข้ากันได้ดีมากๆเลยค่ะนี่เลยและที่เปิ้ลกินอยู่นะคะเป็นซาลาเปาทอดลาวามันอร่อยมากทุกคนกินกับชาไทยร้อนโอ้โหเป็นชาไทยที่ the best ที่สุดเลยทุกคนแวะมา